สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ ผมอ่ะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ที่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนฟิล์มจอ เอ็ม ไอ ดี All New DMAX นานแล้วนะ ที่จริงอ่ะ ผมมีคลิปเยอะมากประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปนะครับ ที่ลูกค้าจากทั่วประเทศส่งมาทำนะ แต่เหตุผลที่ผมไม่ลงคลิปแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนดูคลิปผมนะ แล้วก็ไปทำเองได้ อันนี้ผมดีใจด้วยนะ แต่ส่วนหลายๆคนที่ดูคลิปผมแล้วไปรับทำแล้วมันเกิดปัญหานะครับ ผมก็เลยมองว่าผมเป็นทั้งผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรือนไมล์หลายๆตัวมันมันมีปัญหานะครับ ผมเลยไม่ลงคลิป เดี๋ยวผมจะเลือกอีกสักสอง สาม สี่คลิปนะ แล้วก็จะลงให้ดูนะครับ อ่าที่ลงให้ดูเนี่ย เพราะคลิปพวกนี้มันจะเหมือนกับว่ามันมีปัญหาที่อย่าทำห้ามทำนะครับ จะได้ดูเป็นแนวทาง และหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่ลงคลิปแล้วนะ ไม่ลงคลิปซ่อมจอ เอ็ม ไอ ดี แล้วนะอ่าเหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาเขาดูคลิปผมเนาะผมขออนุญาต แล้วก็ทำผิดวิธีทำให้เมนบอร์ดเนี่ยเสียหายนะครับ หักสล็อตหักนะครับ ตัวมันหักแล้วก็มันใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมอะดัดขาได้ต่อขาได้ ผมไม่อยากลงคลิป พอลงคลิปมันจะมีวิธีทำและทำให้เกิดความเสียหายไปอีกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้รับดัดขาแล้วก็ไม่ได้รับต่อนะครับ ตัวนี้เขาส่งมาให้ผมเปลี่ยนบอร์ดนะครับอ่ะพูดมากเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเอ่อเดี๋ยวคนสงสัยก็ผมอมอะไรผมกินหมากนะเออกินหมาก คือคลิปพวกนี้ที่มันลงเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนทำเองได้เหมือนที่เคยบอกนะครับ บางครั้งมันเสียหายมันก็มันซ่อมไม่ได้นะ ถึงซ่อมได้มันก็ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ถึงกับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบอร์ดกันเลยทีเดียวนะครับ จริงๆอยากทำคลิปที่ว่าซ่อมบอร์ดได้นะครับ แต่ว่าไม่ลงดีกว่า แล้วก็ไม่ทำดีกว่านะครับเหมือนเดิมนะครับห่อมายังไงผมห่อกลับให้อย่างนั้นนะครับ อันนี้เขาติดฟิล์มเองเนาะ นี่ดูเขาติดฟิล์มนะ เห็นไหม ไม่เกี่ยวกับผมนะ เออผมบอกไว้ก่อน ผมแค่มีหน้าที่เปลี่ยนบอร์ดเรือนไมล์แค่นั้นนะครับ ส่วนฟิล์มจะเป็นยังไง จอเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเรือนไมล์ก่อน ผมจะพยายาม ทำคลิป คลิปนี้นะครับ ให้แบบละเอียดนะ เพราะว่าเราเรากำลังจะไม่ลงคลิปพวกนี้กันแล้วนะครับ อ่า มาไม่ตรงนะ นะครับ ดูให้ดีนะ มาไม่ตรง ผม ไม่อยาก ลงคลิปแล้วกลายเป็นว่าเป็นดาบสองคม คนไหนที่เอาดูคลิปผมแล้วทำได้ผมก็ยินดีมากๆเนาะ คนไหนที่ไปรับทำแล้วเรือนไมล์ของเขาเสียหายแล้วส่งมาให้ผมซ่อมเนี่ย ผมไม่ได้ซ่อมแล้วนะ มันจะว่ามันง่ายมันก็ง่ายนะครับ จะว่ามันยากมันก็ยาก นะครับ เดี๋ยวแกะกันดู แบบละเอียดไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมไปเอาไขควงก่อน เหมือนที่ผมเคยบอกทุกคลิปนะ เราต้องแกะเรือนไมล์ออกมาหมดนะครับไม่ใช่งัดตรงนี้นะครับงัดตรงนี้เสร็จทุกรายนะครับเชื่อผมได้นะครับ มีพี่อยู่คนหนึ่งเนาะเขาให้เรือนไมล์ผมมาทั้งตัวเลยผมขอบคุณมากนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเป็นไมค์เกียร์ออโต้เลยนะครับให้มาให้ผม ได้ทำการซ่อมนะครับขาที่มันหักนะครับ ถึงแนวทางซึ่งตรงนั้นมันก็ใช้ไม่ได้แหละแต่เพียงแค่ว่าเรามองว่ามันเป็น แนวทางในการซ่อมนะครับจะซ่อมยังไงแบบไหนนะครับ เนี่ยแกะตามขั้นตอนนี้เลยนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ หักไปเลย สล็อตหลุดหักไปเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะ จอเรือนไมล์ออกมานะอ่า ให้ทุกคนดูกันชัดๆนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องผมจะซูมได้ไหมนะ เพราะผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ตัวนี้ ไม่มีสล็อตมาให้นะครับ แล้วก็หักด้วย เห็นไหม อืม บอร์ดที่ผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะ ไม่ใช่เอาบอร์ดเน่าๆบอร์ดที่ซ่อมนะครับผมแกะจากเรือนไมล์ดีๆให้ลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกอ่ะผมอาจจะทำแพงคนอื่นนะแต่ว่าผมเน้นคุณภาพนะครับผม ผมไม่ได้เน้นว่าเอ้ยผมต้องได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมอยู่ได้ลูกค้ารับได้ จบนะครับเนี่ยเดี๋ยวแกะบอร์ดตัวนี้ให้แล้วตัวนี้บอร์ดตัวนี้คืนเข้าไป นะครับไม่มีการตี turn ของของผมลูกค้าจะรู้ดีผมไม่เคยตี turn นะครับยกเว้นลูกค้าให้มาเพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแกะเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาบอร์ดออกมาให้ดู นี่นะเมนบอร์ดของผมที่เปลี่ยนให้ลูกค้าไม่ซ่อมไม่ยำนะครับ อ่านี่ของลูกค้าขาหักสล็อตหักนะครับ อุปกรณ์ที่ของลูกค้าผมจะแยกเป็นชิ้นส่วนไว้ชัดเจนจะไม่มาปนของผมเพราะผม เปลี่ยนแต่บอร์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ ของคืนลูกค้านะครับ อันนี้ของผม นะครับ นี่จอผม นะครับ นี่จอลูกค้านะครับ ผมจะเอาจอลูกค้าใส่ไปให้นะ เพราะฟิล์มจะออกยังไงผมไม่รู้นะเพราะเพราะว่า ผมไม่ได้ติดให้เขานะครับ ง่ายไหมถ้าง่ายลองทำตัวเองได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าพังอ่ะผมไม่ซ่อมให้นะผมบอกไว้ก่อน นี่สมมุติลูกค้าบอกผมเปลี่ยนฟิล์มให้ผมไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าเขาทำมาเองยังไงก็ ทำกันเอาเอง เพราะว่าตอนนี้งานซ่อมเหมือนที่บอกลูกค้าหลายคนโทรบอกงานซ่อมงานแก้ ของญาติเอาไปให้เพื่อนทำให้นี้ผมไม่ทำแล้วนะครับ ใครทำพังก็รับผิดชอบกันเอาเองนะ ไม่เกี่ยวกับผม แล้วก็อีกอย่างนะไอ้เรื่องโทรมาปรึกษาเรื่องติดฟิล์มนะ ขอเลยว่า ผมไม่สะดวกคุยนะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะไม่ใช่ว่าผม กวนตีนอะไรยังไงนะ ต้องเข้าใจผมด้วย ผม ไม่ได้ รับซ่อมเรือนไมล์จริงๆจังๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายไฟให้คุณดูก่อนว่าเป็นยังไง อ่าย้ำนะอันนี้ลูกค้าเขาติดมาเองนะครับที่ทำให้บอร์ดเสียนะครับไม่ได้ผมติดนะ อ่านี่ไม่เดี๋ยวดูซิว่า เราแก้ปัญหากันจบไหมมันจบสิครับเพราะว่าเราเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับ ดูกวาดดูอะไรปกติไหมอ่ะ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแนวทางแก้ปัญหาอะไรยังไงก็ พูดให้ฟังในคลิปนี้เนาะอ่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเทสไปสักพักหนึ่งดูว่าเข็มมันตรงไหมอะไรมันตรงไหมมีอะไร error มั่งนะครับจะได้ แพ็คและส่งคืนลูกค้านะครับ โอเคนะครับนี่ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ test เข็มกวาด test อะไรนะครับก่อนส่งคืนลูกค้านะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่คิดที่จะเปลี่ยนฟิล์มจอ เอ็ม ไอ ดี เองนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรพวกนี้บ่อยแล้วนะเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกมันเป็นดาบสองคมนะครับ โอเค test ก่อนส่งลูกค้าครั้งสุดท้ายนะครับเข็มกวาดปกติทุกงานทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ